ครับมาต่อเรื่องของที่ทางบิ๊กทินนะครับคุณสุทินคลังแสงเนี่ยมีการเชิญชวนนะครับคุณรังสิมันต์โรมนะฮะคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกลเนี่ยให้มาร่วมเป็นกรรมาธิการการอนุกรรมการเนาะจัดซื้อเรือดำน้ำครับล่าสุดคุณวิโรจน์ออกมาแล้วบอกว่าปิดทางร่วมงานกับบิ๊กทินแล้วนะครับโดยระบุนะครับว่ามีการเขาเรียกว่าพูดกลางสภานะครับว่าคุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าจะถ้ายังถ้าทางบิ๊กทินนะทางกระทรวงกลาโหมยังไม่ส่งข้อมูลมานะครับเจออภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนครับและแถมยังเหน็บนะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อา ใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นายกเนี่ยเคยใส่ใจหรือไม่หรือพอทราบจะแค่อุทานอุ๊ยรับไม่ได้
โอ้มีอุ๊ยด้วยนะคะทางนี้ยังอัดต่อค่ะว่าธุรกิจของกองทัพนะคะเป็นบ่อนทำลายประเทศแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ด้วยขนาดองค์กรอิสระยังน้ำท่วมปากเลยค่ะ
ครับ ครับก็ประเด็นนี้เป็นไงครับคุณวิโรจน์ว่าไงครับ
วันนี้คุณวิโรจน์นะคะลักขณาอดิศรค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะก็ลุกขึ้นอภิปรายเลยค่ะสนับสนุนว่าธุรกิจกองทัพเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของทหารและก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะคะกับความมั่นคงของประเทศแต่อย่างใดแต่เป็นกลไกที่ทำให้กองทัพเข้ามาพัวพันกับการเมืองและก็เศรษฐกิจของประเทศในลักษณะรัฐซ้อนรัฐและก็เป็นแหล่งรายได้นอกระบบด้วยของนายพลเครือข่ายอุปถัมภ์ที่อยู่หลังม่านกลายเป็นวัฒนธรรมที่สกปรกที่ส่งผลนะคะส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นแน่นอนก็คือเรื่องของการขาดความโปร่งใสนั่นเองค่ะแม้แต่องค์กรอิสระนะคะก็ยังน้ำท่วมปากเลยกองทัพระบุว่าจะตรวจสอบนะคะกันเองซึ่งแท้จริงแล้วนะคะคำว่าตรวจสอบตัวมันเองนะคะขออภัยค่ะตรวจสอบตัวเองมันก็คือการทำตามอำเภอใจของผู้ที่มีอำนาจโดยไม่มีการตรวจสอบอะไรทหารเนี่ยมักจะเอาความมั่นคงของประเทศเนี่ยมาเป็นข้ออ้างซึ่งตนยืนยันว่าประเทศไทยในปัจจุบันเมื่อเทียบกับโลกแล้วเราอยู่ในสถานะที่ไม่มั่นคงและธุรกิจกองทัพก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศเสียเองค่ะ
โดยคุณวิโรจน์ครับยังมีการยกดัชนีนะครับ Government Defense นะครับ Integrity Index สองพันยี่สิบ นะครับหรือดัชนี จี ดี ไอ นะครับซึ่งเป็นดัชนีที่ชี้วัดคอร์รัปชันกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงครับแต่ผลการประเมินปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาเรียกว่ากลับงามไส้ฮะประเทศไทยเนี่ยถูกประเมินอยู่ในระดับเสี่ยงมากครับประชาชนเข้าไม่ถึงงบประมาณของกองทัพสะท้อนนะครับว่ากองทัพในปัจจุบันขาดสำนึกว่าเงินที่ใช้จ่ายอยู่ในทุกวันนี้เป็นเงินภาษีของประชาชนครับโดยกล่าวอ้างนะครับว่ากองทัพและกระทรวงกลาโหมเนี่ยไม่เคยให้ความร่วมมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินหรือกรรมาธิการการทหารที่เขาเป็นประธานครับเดี๋ยวท่านประธานจะรู้นะครับว่าประธานที่ชื่อวิโรจน์จะจัดการกับรัฐมนตรีที่ชื่อสุทินอย่างไรครับหลายครั้งที่หน่วยงานกองทัพไม่ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการการทหารแบบหน้าดื้อตาใสครับซึ่งเราก็ไม่ยอมมีการทำหนังสือทวงถามกับกระทรวงถึงสามครั้งนอกจากนี้เองยังมีการกล่าวนะครับว่างบกระทรวงกลาโหมก็ถูกยกเว้นการรายงานอย่างที่ควรจะเป็นตามพรบวินัยการเงินการคลังต่างจากกระทรวงอื่นๆครับโอ้โหนะฮะนี่คุณวิโรจน์บอกโอ้โห
แม่
ได้อภิสิทธิ์อีกนะฮะซึ่งประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่าธุรกิจกองทัพมีรายได้เท่าไหร่และเรื่องนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยเคยทราบหรือเคยใส่ใจหรือไม่นะครับ
หรือพอทราบแล้วก็อุทานว่าอุ๊ยผมรับไม่ได้ประชาชนเนี่ยเขารับไม่ได้มาตั้งนานแล้วท่านนายกก็ฝากท่านฝากท่านประธานไปด้วยนะเรื่องนี้ก็ฝากไปให้ถึงนายกด้วยค่ะ
ครับ อ่าฝากถึงนายกครับ
นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ตนและเพื่อนสสพรรคก้าวไกลได้มีการยื่นแก้นะคะพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังเพราะกองทัพเนี่ยได้ทำข้อตกลงกับกระทรวงการคลังในการจัดทำเงินนอกงบประมาณเองทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ อ่าคุณวิโรจน์บอกว่าเดี๋ยวดู วิโรจน์จะจัดการยังไงกับสุทิน
ประธานกรรมาธิการทหารกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะฮะก็จะรู้ว่าจะจัดการยังไงนะฮะ
อ่า อ่าเดี๋ยวดูค่ะ อ่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเขามีการทวงถามกันเนี่ยถามไปแล้วสามรอบก็ไม่ตอบแล้วคุณจะเอายังไงแต่ตอบก็ดีนะเพราะเราประชาชนจะได้รู้ด้วยว่าตกลงแล้วคุณเอายังไงกับงบประมาณและอีงบนอกงบประมาณเนี่ย
ครับ อ่า ครับอืม ใช่
มันอะไรเนี่ย
อ่าก็จะมีการตั้งเครื่องเงินงอกประมาณได้ด้วยนะครับ
เออ นบไอ้งบมันขนาดไหนอะไรยังไงนะคะ